สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนะคะประจำเดือนเมษายนพ.ศ. 2562 นะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะคะเราก็จะมาเลือกไพ่ให้ชาวราศีพิจิก 10 ใบค่ะ10 ใบนะคะ ใบที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ชาวราศีพิจิกนะคะ มีความวุ่นวายในชีวิตมากเลยนะคะมีการแข่งขันมีเรื่องความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะมันทำให้เรารู้สึกสับสนลังเลใจนะคะถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องความรักเนี่ยบอกเลยว่าจะเดินหน้าต่อหรือจะถอยดีนะคะถ้าเกิดว่ารอคอยนะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินทองอยู่นะคะมีเกณฑ์จะได้ไพ่ขึ้นมาในแนวในลักษณะของ ความขัดแย้งจะนำไปสู่ปัญหาใหญ่นะคะดังนั้นบอกเลยว่าช่วงนี้นะคะเราอาจจะต้องอยู่นิ่งๆนะคะถ้าเกิดว่ามีเรื่องความขัดแย้งเกิดขึ้นมีความเครียดค่ะนะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาด้วยนะคะหรือนะอาจจะมีเรื่อง คดีความนะคะเรื่องบ้านเรื่องรถอะไรต่างๆนะคะ จริงๆบอกเลยว่านะอาจจะต้องอาศัยคนในครอบครัวช่วยเหลือณช่วงนี้นะคะ ดูแล้วปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะชาวราศีพิจิกอาจจะต้องใช้ความอดทนนะแต่มันก็จะผ่านไปได้อยู่ค่ะนะความรักอาจจะมีปัญหานะความรักเหมือนจะดีค่ะแต่ว่ามันก็ยังมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่นะคะเพราะว่าตัวเราก็ยังระแวงนะหรือตัวเราเองนะอาจจะมีคนที่มีคู่แล้วเข้ามาเกี่ยวพันด้วยนะมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นนะคะมีเรื่องเครียดมีเรื่องกังวลน่าจะเยอะนะคะคิดเยอะนะเนื่องจากว่าสถานการณ์ส่วนใหญ่นะมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะหรือเราอาจจะไปได้ยินข่าวที่ไม่ค่อยดีนะช่วงนี้นะยิ่งทำให้เราคิดมากนอนไม่หลับนะคะมีเกณฑ์การเจ็บป่วยของตัวเราเองด้วยนะหรือไม่ก็อาจจะมีเนี่ยค่ะ อุบัติเหตุนะคะเรื่องการเดินทางดังนั้นในช่วงนี้นะคะถ้าเกิดว่ามีการเดินทางไกลเราอาจจะต้องระมัดระวังด้วยเช็ครถเช็คราให้ดีนะคะนะขับเองก็คงจะต้องแบบมีสติในการขับมากๆนะคะเรื่องอารมณ์เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะชาวราศีพิจิกอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องการปรับอารมณ์นะคะอารมณ์เหวี่ยงค่อนข้างที่จะแบบ เหวี่ยงมากนะคะนะมีอะไรมาสะกิดนิดหน่อยนะคะเราก็อาจจะแบบนะ ทะลุนะมุทะลุดุดันนะคะตัดสินใจอะไรต่างๆคำพูดอะไรต่างๆออกมาก็อาจจะสร้างปัญหาได้นะคะดังนั้นต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะสำหรับคนโสดนะคะในเรื่องความรักเนี่ยบอกเลยว่าอาจจะมีคนที่มีคู่แล้วเข้ามาเกี่ยวพันและคนเนี้ยจะทำให้เกิดปัญหานะหรือไม่ก็เรานะคะอาจจะไปแอบชอบใครบางคนแต่ไม่กล้าที่จะไปคุยด้วยนะคะต้องเก็บความรักความรู้สึกตรงนี้เป็นความลับนะในช่วงต้นเดือนค่ะชีวิตค่อนข้างจะวุ่นวายนะคะห้าไม้เท้าเข้ามามีการแข่งขันค่อนข้างจะสูงนะคะ หรือช่วงนี้บอกเลยว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจจะต้องไปสอบแข่งขันเกี่ยวกับเรื่องงานหรืออาจจะมีการไปสมัครงานใหม่นะคะสมัครงานใหม่อาจจะแบบต้องแข่งขันนะสูงอาจจะไปสมัครในที่ที่ค่อนข้างจะมีใครมีคนสนใจเยอะหรืออาจจะเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงดังนั้นการแข่งขันมันจะสูงมากนะคะแต่เรามีโอกาสนะบอกเลยว่าเรามีโอกาสจะได้ไปสัมภาษณ์งานนะคะ แล้วก็ในเรื่องงานถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้เปลี่ยนงานนะคะบอกเลยว่าค่อนข้างจะวุ่นวายกับคนในที่ทำงานมากนะงานจะไม่เป็นระบบเลยนะคะติดต่อประสานงานอะไรต่างๆค่อนข้างจะติดขัดนะคะนะสองดาบมาเนี่ยบอกเลยสับสนลังเลใจมากๆเลยนะคะสับสนลังเลใจเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะเพราะว่ามันมีปัญหาเนี่ยแหละนะจะอยู่หรือจะไปดีหรือจะทำยังไงจะแก้ปัญหายังไงนะคะแล้วก็ไพ่สองดาบบ่งบอกค่ะว่าการสื่อสารทำให้เกิดปัญหาดังนั้นก่อนที่จะคุยก่อนที่จะปรึกษาหรือก่อนที่จะเคลียร์ปัญหาอะไรต่างๆหรือส่งข้อความส่งเมลก็ตามนะคะต้องระมัดระวังเรื่องการใช้คำพูดด้วยนะคะอย่าใส่อารมณ์เข้าไปนะคะถ้าเกิดว่ามีปัญหาเกิดขึ้นนะเพราะมันมีไพ่ Tower รออยู่ละดังนั้นมีโอกาสที่จะมีปัญหาใหญ่เกิดขึ้นด้วยนะคะหรือไพ่บ่งบอกค่ะ ว่าเรากำลังรอคอยข่าวอยู่นะคะรอคอยข่าวเรื่องการไปสอบนะคะรอคอยข่าวเรื่องการไปสมัครงานอยู่นะคะมีโอกาสจะได้ข่าวดีอยู่ค่ะแต่ช่วงต้นเดือนยังไม่ได้นะคะถัดไปนะคะได้ไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะนะอัศวินถือเหรียญในช่วงนี้นะคะเราอาจจะ อยากจะ ได้มีการปรับเกี่ยวกับเรื่องเงินทองทองนะเรื่องเงินค่าจ้างอะไรต่างๆนะแต่ว่าคุยยังไม่ได้นะคะคุยเกี่ยวกับเรื่องการปรับยังไม่ได้นะหรือไม่ก็นะคุยไปแล้วอาจจะมีเรื่องความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะอันเรื่องงานหรือโปรเจกต์หรือการปรับเงินเดือนในช่วงนี้จะมีปัญหานะคะจะมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่ดังนั้นเราอาจจะต้องรอนะรอจังหวะและโอกาสการคุยนะในช่วงนี้ก็จะมีเรื่องความขัดแย้งถ้าต้องประชุมนะคะคุยกับเรื่องงบประมาณอะไรต่างๆนะบอกเลยว่าอาจจะทำให้เราหงุดหงิดได้นะคะยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะคะเรื่องงานติดขัดแน่นอนจุกจิกนะคะประสานงานอะไรต่างๆหรือเราจะติดต่องานก็ตามมีปัญหาตามมาต้องใช้ความอดทนค่ะนะ ในเรื่องเงินค่ะ เงินเนี่ยบอกเลยว่าอาจจะมีติดขัดอยู่นะคะ อาจจะมีปัญหากับพี่ๆน้องๆญาติๆนะคะ เราอาจจะรอคอยเงินจากเขาหรือเขาแบบ เราช่วยเหลือเขาไปนะยังไม่ได้คืนมานะคะ แต่เรามีโอกาสที่จะได้เงินบางส่วนนะคะ บางอย่างเข้ามาช่วยหมุนในช่วงนี้นะคะ หรือไม่เราก็กำลังลังเลใจเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนอยู่ค่ะนะจะลงทุนก็มีคนนะไม่เห็นด้วย คนในครอบครัวจะไม่เห็นด้วยค่ะนะดังนั้นทำให้เรารู้สึกลังเลใจสับสนอยู่นะคะ เฝ้ารอคอยนะคะ ข่าวเกี่ยวกับเรื่องเงินทองมีโอกาสจะได้ข่าวดีอยู่ค่ะ หรือถ้าเกิดว่าช่วงนี้นะคะ เราติดขัดเราอยากจะรีไฟแนนซ์เกี่ยวกับเรื่องยานพาหนะ หรืออสังหาริมทรัพย์มีโอกาสจะประสบความสำเร็จนะคะ มีคนช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องเงินทองอยู่ การค้าขายบอกเลยว่าพอทำกำไรได้ ดูไพ่ของการแข่งแย่งนะคะ ดังนั้นบอกเลยว่าเรามีคู่แข่งแน่นอนคู่แข่งที่น่ากลัวด้วยนะคะ ในเรื่องความรักนะคนที่มีคู่แล้ว บอกเลยว่ามีแต่เรื่องทะเลาะนะคะ เล็กๆน้อยๆก็เป็นปัญหานะคะ มีเรื่องจุกจิกอยู่ตลอดเวลา บางครั้งนะคะเขาก็ไม่ค่อยฟังเรานะคะ ถามอะไรสอบถามอะไรไป หรือเราต้องการที่ปรึกษาคำปรึกษานะคะกลับกลายเป็นว่า หงุดหงิดใส่เรานะคะ หรือเรื่องจุกจิกเนี่ยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะ กลายเป็นปัญหาต้องทะเลาะกันนะคะ เราก็เริ่มลังเลใจ สับสนนะไม่รู้จะคุยยังไงดีนะคะ ไม่รู้จะหาทางออกยังไงดี จะปรึกษาก็ไม่ได้นะคะ หรือไม่ก็ในช่วงนี้ลังเลใจเหมือนกันค่ะ ทะเลาะกันบ่อย ไม่แน่ใจว่าจะไปต่อกันได้ไหมนะ จะตัดสินใจยังไงดีนะคะ อาจจะเริ่มลังเลใจในช่วงนี้อยู่นะคะสำหรับคนโสดค่ะ คนโสดบอกเลยนะคะว่าคนที่เราคุยด้วยอยู่ณตอนนี้นะคะ อาจจะมีปัญหากัน เราอาจจะพูดอะไรบางอย่างนะไพ่เป็นไพ่ของการสื่อสาร ดังนั้นบอกเราอาจจะพูดอะไรบางอย่างผิดไปนะคะ แล้วเขาอาจจะงอนเราหรือไม่คุยกับเรานะคะ บอกเลยว่าเราอาจจะรู้สึกแบบ ลังเลใจเหมือนกันว่า เอ๊ะ เราพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า เราทำอะไรผิดทำไมเขาแบบไม่คุยกับเรา หรืออยู่ๆเขาก็งอนเราไปนะคะ แต่บอกเลยว่าอาจจะได้กลับมาคุยกันนะคะ แต่ว่า ความรู้สึกมันอาจจะไม่ค่อยเหมือนเดิมเขานะ ไม่ใช่เรา เขาอาจจะความรู้สึกไม่ค่อยเหมือนเดิมนะคะ เราเนี่ยเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะไปต่อกันได้ไหมนะคะ หรือไม่เราจะถอยดีไหมนะ เพราะว่าแลดูแบบยิ่งคุยไปก็ยิ่งเหมือนกับ เหมือนมันเข้ากันไม่ได้นะคะ ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ หรือไม่ก็ในช่วงนี้ค่ะ เรารู้สึกว่าคนที่เรากำลังคุยด้วย เหมือนกับเขาสับสนในชีวิต เขาลังเลนะคะ เขาเหมือนไม่ชัดเจนนะคะ เราอยากจะได้ความชัดเจน แต่ก็เหมือนกับ บางครั้งเขาก็ให้ความหวัง แต่บางครั้งเขาก็เหมือนกับ อยากคุยทั่วๆไปนะคะ ดังนั้นบอกเลยว่ามันมีความรู้สึกขัดแย้งในใจอยู่นะคะ ในเรื่องความรักเนี่ยอาจจะต้องรอไปก่อนนะ ถัดไปค่ะ ในช่วงกลางเดือนนะคะ กลางเดือนเป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะ เรื่องโชคลาภต้นเดือนนะคะมีโอกาสอยู่แต่ว่าช่วงกลางเดือนยังไม่มีนะคะไพ่ Tower มาเลยอาจจะมีปัญหาบางอย่างนะคะเกิดขึ้นนะค่อนข้างที่จะรุนแรงนิดนึงนะเราอาจจะต้องแบบระมัดระวังเรื่องการสื่อสารคำพูดคำจาหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องคดีความก็ได้นะคะจะมีคดีความเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถนะคะหรือไม่ก็อาจจะมีเรื่องหนี้สินนะคะหรืออาจจะมีบางอย่างนะคะทำให้เรารู้สึกกลุ้มใจนะคะนอนไม่หลับกันเลยทีเดียวนะหรืออาจจะมีข่าวที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเจ็บป่วยของคนในครอบครัวนะคะหรือตัวเราเองเนี่ยค่ะนะต้องระวังอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเจ็บป่วยด้วยนะคะอาจจะมีเรื่องอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางดังนั้นต้องระมัดระวังนะคะถัดไปนะคะได้ไพ่10ถ้วยค่ะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออยู่นะสิ่งที่เราเครียดสิ่งที่เรากังวลสิ่งที่เราได้รับข่าวเนี่ยเราอาจจะต้องปรึกษาคนในครอบครัวค่ะอาศัยคนในครอบครัวในการช่วยเหลือนะคะหรือไม่ก็นะคะ ในเรื่อง งานเนี่ยอาจจะมีเรื่องงานผิดพลาดขึ้นมานะคะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตซึ่งทำให้เรากลุ้มเราเครียดแต่จริงๆเราแก้ปัญหาได้ค่ะนะคะเราแก้ปัญหาได้อาจจะคิดมากถึงขั้นแบบลาออกนะคะแต่จริงๆอาจจะต้องแบบมาคุยมาเคลียร์หรืออาจจะต้องอาศัยนะคะผู้ใหญ่ในการช่วยเหลือแก้ปัญหาตรงนี้นะคะ หรือเราอาจจะถูกหักหลังค่ะ หักหลังจากคนที่เราไว้ใจเนี่ยมันยิ่งกลุ้มใจนะคะแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราคิดว่ามันจะแย่มากนะคะมันแก้ปัญหาได้แต่เราอาจจะต้องตั้งสตินิดนึงนะคะเครียดมากจนนอนไม่หลับกันเลยทีเดียวนะหรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยค่ะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองของบริษัทนะคะหรือของใครก็ตามค่ะมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นแต่เราสามารถแก้ได้นะคะดังนั้นในช่วงกลางเดือนค่ะการทำเอกสารอะไรต่างๆนะคะการเซ็นเอกสารหรือนะ เอกสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินเราต้องเช็คให้ดีนะคะในเรื่องความรักชัดเจนค่ะนะอาจจะแบบพังทลายกันเลยทีเดียวนะเรื่องเล็กๆน้อยๆกลายเป็นปัญหาใหญ่แต่มันมีไพ่10ถ้วยเข้ามาดังนั้นบอกเลยว่านะเราอาจจะหาทางแก้ไขปัญหาได้เราอาจจะต้องใจเย็นๆนะคะคิดมากเครียดมากนะคะอาจจะแบบทะเลาะกันรุนแรงแต่สุดท้ายยังกลับมาคุยกันอยู่นะคะดังนั้นเราอาจจะต้องแบบ ระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจานะคะระวังมากๆเลยระวังเรื่องอารมณ์ด้วยนะ อาจจะต้องแบบใจเย็นๆแล้วก็ค่อยมาเคลียร์ค่อยมาคุยกันหรือไม่ก็นะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละค่ะทำให้เราเครียดนะคะแต่เราไม่กล้าบอกใครนะหรือเรานะคะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินอาจจะไม่กล้าบอกคู่ของเรานะคะจริงๆต้องเคลียร์ต้องคุยนะคะมีโอกาสที่เขาจะให้ความช่วยเหลือหรือไม่ก็อาจจะให้แนวทางให้ทางแก้ไขหรือไม่เราก็อาจจะต้องอาศัยคนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องนะคะในการช่วยเหลือถ้าเกิดว่าเป็นคนโสดนะคะคนโสดบอกเลยกลุ้มใจมากนะคะกลุ้มใจคิดมากนะคะ คิดมากเพราะเราคาดหวังมากนะคะเราอาจจะคาดหวังคิดไปไกลเกินไปนะคะในสิ่งที่เขาให้ความหวังเรานะคะอาจจะพังทลายลงมาเลยนะเราอาจจะเจอคนที่มีครอบครัวแล้วเข้ามาเกี่ยวพันกับเรายิ่งทำให้เรารู้สึกเครียดนะเพราะว่าเราอ่อนไหวกับเขาไปเรียบร้อยละนะคะเรารู้สึกดีกับเขาไปเรียบร้อยคาดหวังกับเขาไปเรียบร้อยละนะคะดังนั้นบางทีนะคนที่เรากำลังคุยด้วยนะปัจจุบันนี้หรือคนที่เรากำลัง แอบชอบเขาอยู่นะคะเราอาจจะต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะคะไพ่พังทลายความฝันของเราอาจจะพังทลายลงมาด้วยนะคะ ในเรื่องเงินทองนะคะต้องระวังนิดนึงนะการใช้จ่ายหรือสิ่งที่เราไว้ใจนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครร่วมหุ้นลงทุนอยู่นะคะอาจจะถูกนะ หุ้นส่วนเอาเปรียบนะหรือไม่ก็อาจจะถูกโกงเงินก็ได้ในช่วงนี้การใช้จ่ายเงินหรือ การลงทุนควรจะคิดให้ดีก่อนนะคะหรือไม่ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินนะคะทำให้เราเครียดอาจจะต้องอาศัยคนในครอบครัวเข้ามาช่วยเหลือค่ะการค้าขายนะคะพอไปได้อยู่นะคะแต่มีแต่เรื่องเสียเงินเสียทองดังนั้นเงินในช่วงนี้จะค่อนข้างตึงนะคะหามาหมุนได้แต่ว่ามันทำให้เราเครียดมากนะคะดังนั้นระมัดระวังด้วยนะถัดไปนะคะในช่วงท้ายเดือนค่ะท้ายเดือนยังจะต้องระวังเรื่องอารมณ์อยู่นะคะเนี่ยไพ่เด็กถือเหรียญเข้ามานะคะการเริ่มต้นใหม่นะคะการลงทุนและดูนะคะบ่งบอกเลยค่ะว่าเรากำลังคิดเรื่องการลงทุนแต่มันมีไพ่ Tower ขึ้นดังนั้นคิดให้ดีนะคะ ถ้าลงทุนเองทำกับคนในครอบครัวโอเคแต่ถ้าเกิดว่าทำกับคนอื่นนะคะมีโอกาสถูกเอาเปรียบนะคะมีเกณฑ์จะได้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องงานใหม่ด้วยนะคะ ถ้าใครกำลังวางแผนเกี่ยวกับเรื่องการเก็บเงินอยู่นะคะเด็กถือเหรียญเนี่ยเก็บเงิน อาจจะยังเก็บไม่ได้นะคะเพราะว่ายังมีรายจ่ายเยอะรายจ่ายที่แบบเราไม่ได้คาดคิดเข้ามาตลอดเลยนะคะถัดไปค่ะอัศวินถือดาบนะคะนี่ ยังมีปัญหาเรื่องอารมณ์อยู่นะคะเรื่องการตัดสินใจเรื่องคำพูดคำจานะยังจะทำให้เกิดปัญหาหรือไม่เราก็อาจจะเจอใครบางคนนี่คอยกดดัน ใช้คำพูดเสียดสีนะประชดประชันเราอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเราก็ต้องระวังเรื่องคำพูดของเราด้วยนะคะเพราะว่า ค่อนข้างจะหงุดหงิดง่ายอารมณ์แปรปรวนเหมือนกันนะคะหนึ่งถ้วยค่ะนะเรื่องงานก็มานะดังนั้นบ่งบอกเลยค่ะว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะกำลังรอคอยข่าวเรื่องการไปสัมภาษณ์งานสมัครงานอยู่นะคะมีโอกาสจะได้นะไปสัมภาษณ์มาแล้วรอคอยข่าวค่ะ มีโอกาสจะได้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องงานใหม่นะคะแต่ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะสุดท้ายค่ะได้ไพ่ราชินีจันทร์นะคะราชินีจันทร์บ่งบอกค่ะงานใหม่มาแน่นอนนะคะชัดเจนแต่เราต้องใจเย็นๆค่ะนะ เราอาจจะรอด้วยความอึดอัดใจกดดันนะคะมีใครหลายๆคนที่ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดอยู่นะคะนี่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้คิดจะเปลี่ยนงานนะคะ ต้องระวังค่ะอารมณ์นะคะทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานอาจจะเกิดการปะทะกันได้นะคะ เรื่องโปรเจกต์นะคะใหม่ถ้าเกิดว่าเราได้รับมอบหมายให้ทำโปรเจกต์ใหม่หรืองานชิ้นใหม่ๆนะคะมีโอกาสที่จะทำสำเร็จอยู่ค่ะนะแต่ว่าเราอาจจะได้เพื่อนร่วมทีมที่แบบนะไม่ค่อย happy กับเราสักเท่าไหร่นะคะคือไม่ค่อยฟังความคิดเห็นของเราหรือไม่ก็อาจจะเอาแต่ความคิดเห็นของตัวเองนะคะ เราก็อาจจะต้องระวังด้วยนะคะเรื่องคำพูดคำจาการประชุมนะคะการแสดงออกความคิดเห็นนะคะ การติดต่อประสานงานนะคะ ในเรื่องงานเนี่ยบอกเลยว่า มันมีใครบางคนนะคะที่คอยขัดเราอยู่ตลอดเวลา มันจะทำให้งานเราล่าช้าได้ด้วยนะคะ เราอาจจะต้องใจเย็นๆเจรจาหรือติดต่อประสานงานกับเขาอาจจะต้องแบบ อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะคะ เพราะอาจจะมีปัญหาจุกจิกอยู่นะคะ ในเรื่อง การเงินนะ อยากเก็บเงินอยู่ค่ะ แต่อาจจะต้องมาเสียเงินหลายทางเหมือนกันนะคะ นะ เสียเงินเกี่ยวกับเรื่องยานพาหนะ เสียเงินค่าปรับนะคะ หรือไม่ก็อาจจะมีปัญหานะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินนะ มีใครบางคนที่คอยกดดันเกี่ยวกับเรื่องเงินเราอยู่นะคะ แต่ก็ยังมีคนช่วยเรานะคะ ไพ่บ่งบอกเลยค่ะ ว่าเราจะหาเงินมาหมุนได้ทัน ถ้าเกิดว่าคิดจะลงทุนอะไรต่างๆ ต้องระวังถูกหักหลังนะ จากคนที่เราจะลงทุนด้วย หรืออาจจะมีใครบางคนนะคะ มาหลอกให้เราเสียเงินเสียทองไปลงทุนนะ ต้องคิดให้ดี การค้าขายนะคะ การค้าขายพอไปได้อยู่ค่ะ แต่ว่าในช่วงท้ายเดือนเราอาจจะต้องเจอกับลูกค้าที่ค่อนข้างจะจุกจิกนะ เอาแต่ใจหรือไม่ก็อาจจะมีปัญหากับคู่ค้าค่ะนะ มีเกณฑ์ที่จะถูกหักหลังได้ด้วยนะคะ ในเรื่องความรักนะ คนที่มีคู่แล้วในช่วงนี้นะ อารมณ์เราแปรปรวนอ่อนไหวนะคะ ระแวงด้วยนะ ตัวเขาเองก็เหมือนกันค่ะ ช่วงนี้จะเป็นในลักษณะของต่างคนต่างใช้อารมณ์นะคะ เราก็คงจะต้องระวัง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา อารมณ์แปรปรวนมากๆเนี่ย เกิดการทะเลาะกันนะคะ ไพ่ Tower มีอยู่ละ ดังนั้นมีโอกาสที่จะทะเลาะกันหนักเหมือนกันนะคะ นะ ดังนั้นช่วงนี้ถ้าเราคิดหรือระแวงอะไรบางอย่าง เราอาจจะต้องรอนิดนึงค่ะ รอเก็บข้อมูลหรือไม่ก็รอถามนะคะ ตอนที่เราอารมณ์เย็นแล้วนะคะ ในช่วงนี้ ถ้าคุยกันนะ อาจจะทะเลาะกันเลย หรือนะ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ยค่ะ เรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ก็คงยังคุยกันได้ยากนะ เราคงต้องรอนิดนึงนะ หรือตัวเราค่ะ อาจจะเก็บความลับบางอย่างเอาไว้นะคะ เราอาจจะเป็นคนนะคะ ที่มีใครบางคนเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรา หรือเราอาจจะแอบซ่อนนะคะ ใครบางคนเอาไว้นะ หรือแอบคบซ้อนนะคะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องความรู้สึกนะ อ่อนไหวกับใครบางคนได้ง่ายมากนะ สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดบอกเลยนะคะ มีเกณฑ์จะได้พบนะ รักใหม่มีเกณฑ์จะได้เจอใครบางคนที่เรารู้สึกถูกใจ แต่เราอาจจะต้องผิดหวังเพราะว่าเขาอาจจะมีใครบางคนอยู่แล้วนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วเข้ามาเกี่ยวพันกับเรานะคะ แต่บอกเลยว่าตัดใจได้ยาก ตัดใจได้ยากมากนะคะ มันเกิดความรู้สึกดี มันเกิดความหวั่นไหว มันเกิดความคาดหวังไปละนะคะ ดังนั้นนะ เราอาจจะแบบยังตัดใจไม่ได้นะคะ พยายามที่จะตัดใจค่ะนะ อยากจะเด็ดเดี่ยวนะ แต่ว่าตัวเขาก็อาจจะ ยังให้ความหวังเราอยู่นะคะ ผิดหวังที่มารู้ว่าเขามีใครอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ยังตัดใจไม่ได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราแอบชอบใครคนใดคนหนึ่งอยู่นะคะ รู้สึกดีกับเขามาก อยากจะแสดงออกแต่ก็ไม่กล้านะคะ อาจจะต้องเก็บเป็นความลับเอาไว้นะ อาจจะต้องเก็บไว้กับตัวเราได้แค่แอบมองเท่านั้นนะคะ ยังไม่กล้าที่จะกลับไปคุยนะคะ หรือยังไม่กล้าที่จะแสดงความรู้สึก เพราะกลัวจะผิดหวังกลัวเขาจะปฏิเสธนะคะ ก็ได้แต่แอบมองนะคะ แอบมีความหวังเล็กๆว่าเขาจะมองมานะ ในช่วงนี้บอกเลยว่ามันคงจะต้องเก็บเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแลดูแล้วความรักอาจจะยังไม่สมหวังนะคะ อาจจะ มีอุปสรรคหลายอย่างนะ อันนี้ก็เป็นดวงของชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนเมษายน พ.ศ. 2562 ค่ะ